ครับวันนี้เพื่อนๆนะครับ เราจะพาทุกคนมาดูการ หาหนูนา นะครับ ตอนนี้ก็เจอรูมาแล้วมาร์กรูไว้นะครับ เราจะมาขุด หาดูมันว่ามัน อยู่ยังไงนะครับ หนูนาในส่วนใหญ่แล้วมันก็จะขโมยกิน กัดข้าวเรา นะครับ แต่วันนี้เรามาดูว่า จะเอามันขึ้นมาได้ยังไงมาดูการหาหนู นะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ดูการหา เจอแล้ว เห็นรูแล้วก็ขุดตาม จะเจอไหม ฮะ ลึกเหรอ โอ้ดินข้างล่างแข็ง
โอ้ย หมดแล้ว
ต้องใช้ชะแลงอ่ะ มันทำรูอยู่ลึก เฮ้ยไม่ลึกหรอกนะ โอ้น้ำซึมลงใต้ดินไม่เท่าไหร่เองเนาะ
แค่นี้เอง
อืมครึ่งฟุต
มันไปตามรูไม่เห็นเห็นไหม
ดูที่ว่าเราจะได้ไหม แต่ส่วนใหญ่มันจะเก่งกว่าเรานะ เราอาจจะไม่สามารถ เจอมันได้หรอก ดูว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ รูมันขนาดนี้ตัวใหญ่ไหม เฮ้ยเจอหลังแล้ว เดี๋ยวมันก็มาขึ้นมากินข้าวเราเราต้องจัดการมัน
อืม
โอ้โห โอ้โหดูดิน
ทำไม
เห็นรังแล้วเหรอ
มีแต่ขี้ยาก ไม่จะเป็นคน
เอามือล้วงเลย
ไม่ค่ะ
การขุดหนูนาก็ต้องอาศัยความอดทนหน่อย เพราะมันอยู่นา
ตามไททันนี่แหละ
โผล่ออกนี่จะได้ไปจับ ไม่ได้ดอก
นะ มันลึกเกินดินแข็ง
ดินแข็ง
พอพอไป
บ้านกว่า
ปรากฏว่าเราไม่สามารถจะเอาชนะหนูนาได้นะครับ ปล่อยเขาอยู่ที่เดิมนี่แหละ เราแพ้แล้วแหละ